อืมเออ อืม
ายความรู้ ส่วนท่านนายกพรชัยก็ไม่ได้ถวายความรู้นะ แต่ว่าได้มีโอกาสสอนท่านตอนเรียนปริญญาโทนะครับมหาวิทยาลัยทักษิณคือผมก็สอนตั้งแต่ประถมถึงระดับมหาวิทยาลัย นะครับก็หลายท่าน และวันนี้นะครับต้อนรับท่านอดีตคณบดีม นครพนมคณะอะไรนะครับ คณะวิทยาคณะวิทยาการจัดการท่านดรจำนงวงชายชมนะครับทางด้านโน้นนะนี่ก็เป็นนักปั่นและพี่น้องทุกท่านนะที่ผมเอ่ยนาม
นะครับแวะทานน้ำดื่มนะครับ ขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะครับที่ได้ดูแลอำนวยความสะดวก คณะนักปั่นในปีนี้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ ตอนนี้คณะของเราเดินทางมาถึง
อ้าวบอกเพื่อนแล้ว
บริเวณอบตบ้านกลาง
อ่า
ครับ มีขบวนกลองยาว
โอ้ ว่าไฟคือไปเขาป่าแล้วปวดเหี่ยวบ่เนี่ย ครับครับ อ๋อพี่โอ <laughs> โอ้สู้สู้กัน
ขออนุญาตครับ เอ่อ ขอขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตในดนตรี ต้อนรับอยู่ณที่นี้นะครับ นายกพรใจได้กล่าวต้อนรับ ตามสมควรนะครับ แล้วจึงจะมีการให้ท่านสุรัตน์มอบเงินในนามชมรมจักรยานจำนวนห้า ขอขอเชิญท่านสุรัตน์ประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพทางด้านนี้ด้วยนะครับ ท่านสุรัตน์ก้องเกียรติกมลครับ ไม่ทราบท่านท่านอยู่ที่ไหนครับ เชิญเชิญที่นี่เลยหน้าอบตนะครับ หน้าอบตครับครับ
อ่า เดี๋ยวพิธีการในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะให้
ครับขอเชิญท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทางนี้แล้วก็ทางท่านจรัญจันทมิตุการถึงเนี่ยท่านจรัญครับยกมือหน่อยจรัญจันทมิตุการอยู่ตรงไหนมามามาเชิญทางนี้เลย และพี่น้องครับวันนี้นะครับ ครึ่งต่อครึ่งนะจะเป็นบรรดาพี่น้องมาจาก เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาวครับท่านคันทายครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่โดยทางท่านผู้การจังหวัดโทรมาตลอดเลยเป็นห่วงนะ ซึ่งมีทางท่าน หัวหน้าสาธารณสุขแขวงคำม่วนครับขออนุญาตเชิญทางหน้าเวทีด้วยนะครับ
รู้สึกประทับใจมากที่สุดนะครับโดยเฉพาะปีนี้ทางคุณพ่อพันธุ์กุลภานะครับก็ได้เข้ามาแวะและก็อีกส่วนหนึ่งครับอันนี้ก็ต้องขอยกความดีให้กับทางท่านพระพยสิทธิ์นะครับถือว่าท่านก็เป็นลูกหลานพี่น้องตำบลบ้านกลางท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมต้อนรับคณะปั่นจักรยานทุกท่านนะครับกับผมในนามของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางในส่วนนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ ขอขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านทุกคนนะครับที่ยังไม่ลืมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางหลายครั้งหลายทีหลายปีนะครับก็ท่านก็ให้โอกาสเข้ามาแวะณองค์การบริหารส่วนตำบลณแห่งนี้และก็โดยเฉพาะผู้ที่ คอยสนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ทาง ประธานชมรมจักรยานนครพนมแล้วก็ทางโตโยต้านครพนมนะครับอันนี้ท่านก็ทุกทุกปีก็ไม่ลืมในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง นะครับขอต้อนรับ คณะปั่นจักรยานโดยเฉพาะชมรมปั่นจักรยานนครพนมแล้วก็ มีพี่น้องทางสปปลาวนะครับทุกท่านทุกคนนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับนักปั่นจักรยานทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอทุกๆตำบลนะครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางได้มีโอกาสต้อนรับ กับทุกๆท่านนะครับหวังว่าทุกๆปีองค์การบริหารส่วนตำบลจะมีโอกาสคอยต้อนรับคณะปั่นจักรยานเหมือนอย่างปีนี้นะครับจากนั้นปีนี้ผมขอขอบพระคุณทุกทุกท่านแทนพี่น้องชาวตำบลบ้านกลางโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะครับณบัดนี้ครับขอขอบพระคุณมากครับผมครับ
ในโอกาสนี้ครับทาง
แรงทั้งนั้นนะครับ นอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดพี่น้องจาก แขวงคำม่วนนะครับมีคณะผู้บริหาร อดีตนักปั่นนักคณะผู้บริหารมาร่วมปั่นมากมายนะครับต้องขอขอบพระคุณคณะทีมงานของนักปั่นจากสปป.ลาวนะครับ นำโดยท่านดรแก่นจันทร์ทองสวัสดิ์ ดรแก้วอุดมรอดธรรมวงศ์ ดรสมคิดอัมพิลวงศ์และคณะอีกหลายๆท่านนะครับผมเพิ่งไปพบเจอนะครับอดีตก็เคยเป็นผู้บริหารสาธารณสุขร่วมกันก็ยังข้ามฝั่งมาร่วมปั่นจักรยานนะครับนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะปั่นให้ถึงพระธาตุพนมนะครับเพื่อน้อมรำลึกถึง องค์พระธาตุพนมซึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้พังทลายล้มลงมานะครับ
ให้ลูกให้หลานกราบกรานก้มไหว้เพื่อชำระใจ ให้ใส
รถขยับนิดหนึ่งครับ
เสด็จโลกจะได้รู้ไทยพริกขี้หนูหรือยี่เผ็ดใจเด็ดเยี่ยงเพชรรักชาติยิ่งชี
เชิญเลยครับ
วา
พี่น้องมาแชลนะครับมาแชลจากชมรมปั่นจักรยานนะครับพี่น้องนักปั่น เราจะตั้งขบวนนะครับ เราให้รถนำขบวนนำไปข้างหน้านะครับ อีกช่วงหนึ่งนะครับ วันนี้ชมรมปั่นจักรยานจังหวัดนครพนม
ขอบคุณนะครับนายก และก็
เข้มแข็งมากครับดูแลอำนวยความสะดวก
คณะ ที่มาต้อนรับ
ดูแลความปลอดภัยอย่างดียิ่งร่วมกับ
เอ่อปีหน้าก็
สมาคมศรีสัตตนาคราช
อบอุ่นนะครับแต่ อบอุ่น
นะครับ
เชื่อมันว่านักปั่นทุกคนค่อยเจอเด้อ
เราจะตั้งขบวนอยู่ตรงนี้แล้วค่อยๆเคลื่อนขบวนไปช้าๆระยะทางที่เหลือนะครับ
ขอว่าภาษาบ้านเรารวมทั้ง ท่านดรแก่นจันทร์ตัวแทนเจ้าแขวงคำม่วน
ตอนนี้ยี่สิบห้ากิโลแล้วนะครับแปลว่าเรามาครึ่งทางแล้วนะครับ
จากสปป.ลาว
อีกสักครู่เราจะปั่นไปช่วงหนึ่งนะครับจะมีจุดพักที่
และก็ขอขอบใจ ทีมกองยาว
อบต.พระกลางทุ่งนะครับจุดพักที่อบต.พระกลางทุ่ง
ของของคณะพวกเราทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเห็นแล้วลุงเห็นความสามารถแล้วลุงจะปรึกษานายกอบตทีว่า จะทำทำสนับสนุนได้อย่างไรนะครับ
โอเคครับตอนนี้พร้อมที่จะนำขบวนแล้วครับขบวนเคลื่อนได้เลยครับ
ค่อยว่ากันดีๆนะลูกนะ วันนี้ปรบมือให้ลูกเก่งมากลูกซ้อมให้บ่อยซ้อมให้มากขอขอบ ขอบคุณมาก
ขบวนปั่นจักรยาน
ขอบคุณมากยานยานลุงกันคลายเป็นลมเลยโรคเขาตมขนาดเลยนะ
บูชาพระธาตุพนม เราเคลื่อนมาณจุด
ขอบคุณอย่างนี้นี่นี่นอกนั้นก็ให้หลานๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณอย่างนี้ครับขอบคุณคณะพวกเราทุกคนครับ
จากจุดพักที่หนึ่งนะครับองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อที่จะเคลื่อนไปยังจุดพักที่สอง
อ่า ขอบคุณท่าน กันคายนะครับท่านกัปยสิทธิ์นะครับลูกหลานเขาเอาตัวอย่างท่านกันคาย
ยี่สิบกิโล พื้นที่ของ
เป็นตัวอย่างเด้อ
องค์การบริหารส่วนตำบลพระกลางทุ่ง
อ่าเพิ่นจะได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นสสนะครับ อ่าอายุละแปดสิบเพิ่นก็ยังไปได้มาสะดวกยังแข็งแรง
พี่น้องชาว นำดอกไม้ธูปเทียนมาแห่ธูปเทียนไปบูชาพระธาตุพนม
อ่ะ ขอบคุณนะครับคณะ ทีมงานนะครับเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางทุกท่านทุกคนนะครับ
มีรถนำขบวนของเราครับ
อ่าวันนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นวัน